ครับ FC ครับผมมีรถดีๆ มานำเสนอ 1 คันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถที่อึดถึกและทนอยู่แล้วนะครับ Toyota Vios เห็บหมานั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่เห็บหมาทั่วไปนะครับคันนี้ปี 12 มือเดียวซื้อเงินสดไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใด ๆ และที่สำคัญเป็นตัวพิเศษตัวแต่งเดิมๆจากโรงงานตัว TRD Sportio ผลิตมาไม่เกิน 2,000 คันนะครับและที่สำคัญเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 90,000 กว่ากิโล ไม่ถึงแสนโลนะครับผมอยากจะนำเสนอให้ก่อนนะครับผมเป็นชุดแต่ง TRD รอบคันนะครับ TRD คือสำนักแต่งที่collab กับ Toyota ปัจจุบันเลิกไปแล้วนะครับผมถือว่า discon หรือว่าเป็น rare item นะครับปัจจุบันสำนักแต่งกับ Toyota ก็จะมีเฉพาะ GR นะครับผมอันนี้เราเอามาถอดซักถอดฟอกถอดสปาตามสไตล์สูตรของทางร้านนะครับผมนี่นะฮะก็จะรื้อพรมหรืออะไรออกมาซักฟอกหมดเลย พรมก็จะเป็นพรมดำนะครับผมนี่นะฮะหน้าตามันก็จะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นตัว TRD นะครับที่บอกนะครับอันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวจะต้องล้างเสร็จขัดเคลือบสีลงน้ำยาเคลือบแก้วให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ โคมไฟก็จะไม่เหมือนทั่วไป ก็จะเป็นโคมไฟแบบรมดำนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างนะฮะ นี่นะครับตัวรถก็จะเป็นสีขาวเดิมๆนะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์ TRD Sportio ล้อ TRD นะครับผมก็จะไม่เหมือนล้อทั่วไปนะฮะ คันนี้บอดี้สวยๆนะฮะ ภายในก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับแผงประตูนี่นะครับ บอดี้ก็จะไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำยางแนวเดิม กาวเดิม ไม่เคยแก๊สคอนโซลก็จะเป็นลายส้มแบบนี้เหมือน Kevlar ส้มนี่นะฮะจะมีแอร์แบ็กพวงมาลัยแอร์แบ็กฝั่งข้างแอร์แบ็กพวงมาลัยนะครับผมจะตกแต่งแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปซื้อผ้ามาทำหรือเราจะไปซื้ออันอื่นเชียงกงเชียงกังมาสับไม่มีนะครับ ต้องเป็นรถ rare แบบนี้ที่ออกมาจากโรงงานเท่านั้นนะครับผม นี่นะฮะใครอยากได้ก็ลองดูนะฮะถอดซักถอดฟอกแบบนี้เลยสวยงามนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะนี่นะฮะ ภายใต้ พรมที่เรามองไม่เห็นนะครับ บางครั้งพี่อยากรู้ว่ามันมีน้ำท่วมมันมีชนหนักมันมีสนิมไหมพี่ก็ลองดู อันเนี้ยเราทำให้ดูเราทำแบบเนี้ยให้กับทุกคันนะครับใครที่อยากได้คันนี้ก็ ถ้าคิดว่าถูกใจรีบจับรีบจองนะครับ ผมบอกเลยว่ามันอยู่ไม่นานแน่นอน เพราะว่ามันเป็นรถที่rare item มันเป็น TRD จากโรงงาน เบาะมันก็จะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ เบาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นดำก็จริงดำรู้จริงแต่มันจะขีบส้มนะครับ มันจะมีส้มแซมๆนะครับ แล้วก็จะข้างๆจะเป็นผ้า Alcantara นะครับ ตัดกับขอบส้มนะฮะอันนี้เราก็จะถอดซักถอดฟอกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปยันเบาะคนขับนะฮะ เบาะคนขับก็ จะเป็นนี่นะครับ มันก็จะปัก TRD Sportio นะครับ เป็นสีส้ม แล้วก็เบาะตัวนี้จะเป็นเนื้อ Alcantara นะครับผม ตัดกับหนังตรงกลางนะครับผม นี่นะฮะ พลาสติกต่างๆนะครับเขาก็จะถอดรื้อ ล้างให้นะครับ ทุกอย่างนะครับเขาก็จะล้างให้หมดนะครับ ผมไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ TRD Sport นะครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับผมนี่นะฮะสภาพบอกไปเลย1ในพันคันนะครับ เพราะมันมีแค่ 2,000 คันนะครับ1ใน 2,000 นะครับ บอกเลยว่า 1 ใน 2,000 แน่นอน สวยสภาพ 1 ใน 2,000 แน่นอนครับผมนี่นะฮะคันนี้มีประกันด้วยนะครับ ภาษีก็ไม่ขาดมีประกัน 2 บวกด้วยนะฮะอยากได้รีบจับรีบจองนะครับ อยู่ไม่นานแน่นอน ราคาไม่แพงแสนกว่าบาทเท่านั้นเองขอบคุณครับ